สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วและช่อง MYCUP Channel นะคะแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะวันนี้มีเมนูเครื่องดื่มมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ
และเมนูวันนี้ก็คือ นมหมีสตรอเบอรี่ลาวาค่ะ หวานอมเปรี้ยวชื่นใจจริงๆค่ะ
ก่อนจะไปชมวิธีการทำพี่อิ๋วฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่อง MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปและไม่พลาดสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆค่ะ
สำหรับส่วนผสมนะคะจะมีนมหมี หนึ่ง กระป๋องหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ น้ำเชื่อม ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร นมข้นจืด ยี่สิบ มิลลิลิตร และน้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟง สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกพี่อิ๋วก็จะเทนมตราหมีนะคะ หนึ่ง กระป๋องค่ะ ลงแก้วผสมเลยนะคะ ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นพี่อิ๋วก็จะเทน้ำเชื่อมตามลงไปค่ะ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ วันนี้พี่อิ๋วใช้เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลค่ะ เป็นน้ำเชื่อมสำเร็จรูปนะคะ และตามด้วยนมข้นหวานค่ะ ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เราก็กวาดนมข้นหวานออกจากแก้วให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยนมข้นจืดค่ะ อีก ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วเราก็จะผสมในส่วนของนมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนมเข้ากันดีแล้วนะคะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เราก็เตรียมแก้วเปล่านะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์มาค่ะ แล้วใช้น้ำสตรอเบอรี่ของติงฟงนะคะ ราดลงบนปากแก้วแบบนี้นะคะ ตกแต่งขอบแก้วค่ะ ราดลงไปเพียงแค่ครึ่งเดียวนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ นี่ค่ะ ตกแต่งขอบแก้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เขาไหลวนรอบแก้วนะคะ เพื่อเพิ่มลวดลายให้กับขอบแก้วเรานั่นเองค่ะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะไปเติมน้ำแข็งมาให้เต็มแก้วค่ะ เราเติมน้ำแข็งมาให้เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ แล้วก็เทนมหมีที่เราผสมไว้ลงแก้วไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พี่อิ๋วก็จะราดด้วยซอสสตรอเบอรี่นะคะ หรือน้ำสตรอเบอรี่ของติ่งฟงที่เราเหลือไว้อีกครึ่ง ครึ่งแก้วหรือประมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ราด top ลงด้านบนแบบนี้ค่ะ และพี่อิ๋วก็จะตกแต่งด้านบนด้วยสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ เพิ่มความสวยงามและความน่ารับประทานเข้าไปอีกค่ะ ขั้นตอนง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆ ยังไงเพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะเพื่อนๆ กับเมนูนมหมีสตรอเบอรี่ลาวาค่ะ ยังไงลองทำให้เด็กๆทานที่บ้านได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะทำเป็นอีกหนึ่งเมนูประจำร้านก็ได้เช่นกันค่ะ และท้ายคลิปนี้นะคะ พี่อิ๋วก็คำนวณต้นทุนมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ หรือเพื่อนๆจะเข้าไปชมการคำนวณต้นทุนเพิ่มเติมได้ที่เพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพนะคะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ และฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่อง MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ